ตอนที่สามของนิยายเรื่องสะกิดรักหนุ่มแบงค์ไปฟังกันต่อนะคะ แกว่าไงนะ จะหาทางช่วยเพื่อนแกที่เป็นเจ้าของสถาบันความงาม แล้วโดนเพื่อนโกงไปจนหมดตัวงั้นหรือ มากกี้มองหน้าเพื่อนสาวที่แวะมาปรึกษาหาแหล่งเงินกู้จนถึงคอนโดใกล้ที่ทำงานของตนเอง มากกี้หรือมาร์คเป็นเพื่อนสาวประเภทสองของพิมรพัฒน์ที่เธอดูสวยจนผู้หญิงอาย ใช่ ตอนแรกก็ว่าจะไปกู้ที่ แอล ที Bank เฮ้ย นั่นน่ะแบงค์ที่ฉันทำงานอยู่นะยะ มากกี้ร้องออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น นั่นสิ แกทำงานที่นั่นนี่นา พิมพ์เองก็เพิ่งจะนึกออก แต่ว่า บอสของแก ทำไม มีปัญหาอะไร ท่านน่ะใจดีจะตายไป มากกี้รีบถามขึ้นทันที ดีกับแกไง แต่กับคนอื่น โหดชะมัดเลย พิมรพัฒน์พูดด้วยน้ำเสียงเหน็บแนม รู้ได้ไงว่าโหด เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คืนวันเสาร์จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน ฉันจะพาแกไปทำความรู้จัก ฉันเป็นคนนอก จะเข้าไปในงานได้ยังไง ก็ไปกับฉันไง ลืมไปแล้วหรือไง ฉันน่ะ ผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อของแบงค์นี่ยะ จะพาใครไปก็ไม่เห็นจะแปลก มากกี้รีบย้ำตำแหน่งทันที ใช่ ฉันก็ลืมอีกแล้ว ก็ดี แล้วก็ขอบใจแกมากนะ พิมรพัฒน์ยิ้มอย่างมีความหวัง จะเป็นไรไป ยังไงยาดาก็มีส่วนช่วยให้ฉันได้สวยเป็นหญิงเต็มตัวไม่น้อยเหมือนกันนะ หลังจากที่ฉันไปผ่าตัดแปลงเพศมาเรียบร้อย นี่จะบอกอะไรให้นิยะ นางพิมพ์ ยังไงตอนนี้ ฉันแน่ใจว่าฉันน่ะสวยกว่าแกหลายเท่าเชียวแหละ ปีหน้าไม่แน่ ฉันอาจจะไปประกวดในเวที Miss Universe Thailand ก็ได้ ดีไม่ดี ประเทศไทยจะมีนางงามจักรวาลที่เป็นกระเทยครั้งแรกก็ได้ใครจะไปรู้ จริงมั้ยจ๊ะ จ้า งั้นฉันเอาใจช่วยกันแล้วกัน พิมรพัฒน์พูดปนหัวเราะ นี่ อย่ามาทำเสียงอย่างนั้นได้ไหม ว่าแต่เรื่องเพื่อนแกตกลงจะให้ฉันช่วยหรือเปล่ายะ จะได้ไปปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดท่านประธานด้วยกัน ถ้าหากแกช่วยฉันได้รับรอง ฉันสมนาคุณเต็มที่ เยี่ยม แล้วไงก็อย่าลืมสัญญาวันนี้ล่ะ ไม่ลืมหรอกนะ ยังไงแกต้องสวยเลิศเอาไว้ก่อน โอเค ท่านประธานน่ะ ยังโสดแน่นอน รับรอง ไม่เป็นเก้ง กวาง กระเทย อย่างฉันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ งานคืนนั้นทุกคนจะต้องแต่งตัวประชันความงาม ที่ไม่ต่างจากตบเท้าเข้าวางให้เจ้าชายเลือกคู่เลยแหละ แบบเดียวกับเทพนิยายเจ้าหญิงเจ้าชายนั่นเลยนะ แกคงไม่ให้ฉันแต่งกายวาบหวิวเข้าไปในงานคืนนั้นหรอกนะ พิมรพัฒน์เบิกตากว้าง กล้าไหมล่ะ ถ้าหากแกกล้า ฉันขอฟันธงเลยว่า แกเป็นหญิงงามที่โดดเด่นที่สุด และมีหรือจะผ่านสายตาท่านประธานของฉันไปได้ นี่มันจะมากไปแล้ว ฉันจะไปเจรจากู้เงินนะ ไม่ได้ไปสมัครเป็นเมียบำเรอนายของแกสักหน่อย เวอร์ไปอย่า ยังไง อย่างแกมันสวยจริง แต่บทจะหามก็แยะ เจ้านายฉันไม่สนผู้หญิงกึ่งชายอย่างแกหรอกน่ายอมรับนะว่าแกสวย เออ นี่แกอย่าพูดมากไปได้ไหม ตกลงทุกอย่างเป็นไปตามนี้ใช่ไหม ชัวร์ งั้นฉันจะไปพบเขา พิมรพัฒน์ยืดอกพูดเสียงหนักแน่น ดีมากเพื่อน แล้วไง สวยไว้ก่อนแล้วกัน ให้แกสวยคนเดียวดีกว่ามั้ง ขอบใจย่ะ เออ ฉันไปก่อนดีกว่า จะไม่กินอะไรด้วยกันหรือไง เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า ตอนนี้ฉันต้องไปที่อื่นต่อ พิมรพัฒน์ทำท่าจะเดินออกจากห้อง ไปไหนอีก มากกี้ร้องถาม ยาดาไง พิมรพัฒน์ มากกี้มองเพื่อนดวงตาเคร่งขรึม มีอะไร ทำไมมองแบบนั้น ยังไงก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอื่นมากไปนะ ถ้าหากท่านประธานยอม แกจะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสัญญา แม้แต่การเป็นผู้ค้ำประกัน มากกี้บอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทำไมล่ะ พิมรพัฒน์ขมวดคิ้วถาม ไม่รู้ บอกไม่ได้ ยังไงขอให้แกโชคดีก็แล้วกัน ขอบใจมากจ้ะ มากกี้ แล้วเจอกันนะ ว่าแต่จะให้ไปรับหรือว่าจะไปเจอกันที่สถานที่จัดที่โรงแรมเลยล่ะ มากกี้เอ่ยชื่อสถานจัดเลี้ยงงานฉลองวันคล้ายวันเกิดของเจ้านาย แต่สุดท้ายบอกจะไปรับเองก็แล้วกัน พิมรพัฒน์ลงมาจากคอนโดที่พักของมากกี้ หล่อนรู้สึกหิวขึ้นมาขับรถออกไปได้สักพักเจอห้องอาหาร ตอนที่ลงจากรถฝนตกลงมาพอดี เป็นจังหวะที่เบนซ์คันหรูคันหนึ่ง น่าจะเป็นรถนำเข้าราคาไม่ต่ำกว่าสิบล้าน เข้ามาจอดต่อท้ายเธอ คนขับรถไม่ได้ลงมา แต่คนที่นั่งเบาะหลังเปิดประตูลงมา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย รถคันนั้นแล่นออกไปทันที พิมรพัฒน์ไม่ได้สนใจมากไปกว่าหนีฝนเข้าไปในห้องอาหารนั้นก่อนที่ฝนจะตกหนักลงมา เช่นเดียวกับผู้ชายคนนั้นที่แต่งกายในชุดสูทที่ตัดเย็บจากผ้าไหม เขาวิ่งมาปะทะกันพอดีตรงหน้าประตูกระจกทางเข้า อุ๊ย ขอโทษค่ะ พิมรพัฒน์เอ่ยปากขอโทษก่อน ทั้งที่อีกฝ่ายมาถึงทีหลังเป็นฝ่ายชนหล่อนเข้าให้ เขามองหน้าหล่อน สายตาสบประสานกัน ฉันขอโทษนะคะ ต้องการหนีฝนเท่านั้นเอง ผมต่างหากที่ชนคุณ ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ ค่ะ พิมรพัฒน์ยิ้มบางๆ อีกฝ่ายมองหน้าหล่อนก่อนจะถาม ผมจะทานอาหารที่นี่ ถ้าหากไม่รังเกียจ ทานอาหารด้วยกันไหมครับ เป็นการขอโทษที่วิ่งชนคุณ อ๋อ ฉันเองก็ตั้งใจจะมาทานอาหารที่นี่เหมือนกันค่ะ พิมรพัฒน์พูดยิ้มยิ้ม ถ้างั้นเชิญข้างในก่อนก็แล้วกัน เขาผายมือเปิดพร้อมประตูกระจกบานนั้นออกไป ทั้งสองนั่งโต๊ะเดียวกัน ฝ่ายชายดูอารมณ์ดี แม้จะมาดนิ่งสุขุมก็ตาม หรือจะเป็นเพราะเจอพิมรพัฒน์สาวสวยที่มองโลกในแง่ดีจนเกินไป คุณ พิมรพัฒน์ยิ้มอ่อนหวาน ดูเป็นหญิงสาวสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงไม่น้อย พิมรพัฒน์ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ หญิงสาวบอกชื่อตนเองออกไป ก็ใครจะทราบว่าผู้ชายที่บุคลิกหน้าตาน่าสนใจตรงหน้าชื่อเสียงเรียงนามของเขาว่ายังไง เรียกผมว่าอาเล้งแล้วกัน เขาขอให้พิมรพัฒน์เรียกเขาว่าอาเล้ง คนจีนเหรอคะ หล่อนเลิกคิ้วมองเขายิ้มยิ้ม หน้าตาน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับพี่ชายของหล่อน หรืออาจจะมากไปกว่านั้น หรืออาจจะหรืออาจจะมากไปกว่านั้น มาดดีพูดจาสุภาพบอกถึงการศึกษาและชนชั้นในสังคมได้เป็นอย่างดี คงไม่ใช่ผู้ร้ายในมาดผู้ดีหรอกนะ พิมรพัฒน์อดวิจารณ์รูปลักษณ์ของชายตรงหน้าในใจไม่ได้ หน้าตาผมคงเป็นฝรั่งไปไม่ได้หรอกฮะ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ นั่นสิคะ ฉัน พิมรพัฒน์รู้สึกเขินไปกับสายตาของผู้ชาย ที่หล่อนมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนเจ้าชายที่ก้าวออกมาจากหนังสือเทพนิยาย สุภาพอ่อนโยน แต่หล่อนเองคงไม่ใช่เจ้าหญิงของเขาเหมือนกัน คุณน่าจะเรียกตัวเองว่าพิมพ์นะ ผมว่าฟังดูน่ารักมากกว่าฉันเสียอีก คุณอาเล้ง ชายที่เป็นคนแปลกหน้าเอ่ยขัดด้วยน้ำเสียงเข้มนิดๆ เขาทำราวกับว่ากำราบหล่อน ทั้งที่เพิ่งพบพานกันเมื่อครู่นี้เอง พิมรพัฒน์อดแปลกใจไม่ได้ ไฉนพิมพ์จึงรู้สึกว่า เธอกับผู้ชายคนนี้เคยพบพานกันมาก่อนหน้านี้ ก็ได้ค่ะ ปกติ พิมพ์ก็เรียกตัวเองกับผู้ใหญ่ว่าพิมพ์อยู่แล้วค่ะ ผู้ใหญ่อย่างนั้นหรือ อีกฝ่ายถึงกับสะอึก พิมรพัฒน์หัวเราะเบาๆ อย่าบอกนะคะ ยังคิดว่าเป็นหนุ่มแรกรุ่นอยู่อีก คุณน่ะ น่าจะรุ่นน้องๆของพ่อพิมพ์เลยนะคะ งั้นก็เรียกอา ถูกแล้วนี่นา ชายหนุ่มพูดยิ้มยิ้ม คุณดูคุ้นๆหน้าอยู่เหมือนกัน จู่ๆพิมรพัฒน์เอ่ยขึ้นมา หลังจากพิจารณาหน้าตาบุคลิกของอีกฝ่าย รู้สึกว่าหล่อนพูดไม่ผิดหรอกนะ คลับคล้ายคลับคลา เหมือนเคยเจอกันมาก่อน ผมไม่ใช่ดารานะครับ เขาบอกเสียงอ่อนโยน นั่นสิคะ ถ้าหากเป็นดาราก็คงไม่เปิดเผยตัวเองแบบนี้เป็นแน่ พิมรพัฒน์อดแปลกใจตนเองที่ให้ความสนิทสนมต่อผู้ชายแปลกหน้าคนนี้ได้ไวไปหรือเปล่า คุณเองตอนนี้ทำงานอะไรครับ หรือว่ายังเรียนอยู่ เขาถามอย่างสนใจ รองานค่ะ ยังไม่ได้ทำงาน ชายหนุ่มถามกลับอย่างอยากรู้ สายตาคมของผู้ชายที่พิมรพัฒน์บังเกิดความรู้สึกไว้ใจ สบายใจอย่างบอกไม่ถูกที่ได้พูดคุยด้วย เขาเหมือนนักธุรกิจ ถ้าหากเป็นจริง ก็น่าจะเป็นนักธุรกิจผู้ผ่อนคลายสบายๆ ยังไงคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ กับคนที่เพิ่งเจอกันก่อนหน้าไม่กี่นาที จะฟันธงหรือ confirm ได้ยังไงว่าเขาน่าไว้ใจได้ และหล่อนควรเชื่อใจเขา ค่ะ คิดจะหางานทำที่ไม่ต้องรอหรือเปล่า ก็คิดบ้างค่ะ แต่ว่า ว่าอะไรครับ ชายหนุ่มเลิกคิ้วถาม เขาถามยิ้มยิ้มอย่างสุภาพเหมือนใครกันนะ พี่พงษ์ก็ไม่ใช่ เหมือนนายแบงค์หรือ ไม่น่าใช่ ผู้ชายคนนี้กับเสี่ยวัดนั่น ใครนะจะมีหน้าตาและบุคลิกดีกว่ากัน ชักอยากจะรู้แล้วสิ อยากจะเห็นผู้ชายคนนี้ กับนายแบงค์จอมยโส ใครจะบุคลิกดีกว่ากัน พิมรพัฒน์ไม่เข้าใจว่าทำไมแวบหนึ่งของความคิด ถึงไปนึกถึงเสี่ยวัด ที่ยอมให้ความช่วยเหลือยาดาในเงื่อนไขที่ไม่ธรรมดา แต่ทว่ายาดาดูจะประเมินการไม่น่าจะเล่นด้วย เมียเก็บกับการได้รับความช่วยเหลือจากแบงก์ของอิตาเสียลามกนั่นหรือ ต้องยอมเป็นเมียเก็บเขาอย่างนั้นหรือ จึงจะอนุญาตให้กู้ บ้าที่สุด อย่าให้ได้เจอละกัน คนเห็นแก่ตัว ต่อให้รวยล้นฟ้าแค่ไหน ยาดาก็ไม่ควรที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเขา หญิงสาวนึกขึ้นมาแล้วโมโห แต่ทว่าหล่อนเองก็บอกมากกี้ไปแล้ว ขอให้ช่วยนี่นา เปลี่ยนใจตอนนี้ก็น่าจะทัน ยกเลิกการติดต่อพบเจออีตาเสียเลือดเย็น หาทางพูดกับพ่อน่าจะดีกว่า ความจริงที่บ้านก็มีธุรกิจของตัวเอง แต่ว่าพิมพ์ต้องการทำงานอื่นมากกว่าค่ะ พิมพ์เริ่มพูดจาสนิทสนมกับอีกฝ่าย งานอะไรครับ งานขายเสื้อผ้าในแบรนด์ของตัวเองอะค่ะ ตอนนี้ก็ดูๆว่าจะทำเสื้อผ้าแบบไหนดี วัยรุ่น ผู้ใหญ่ หรือว่าคนทำงาน หญิงสาวอธิบายเพิ่มเติม ผมว่าน่าสนใจทุกอย่าง ว่าแต่มีสถานที่สำหรับทำโรงงาน หรือว่าห้องเสื้อที่คุณต้องการจะได้เป็นแหล่งทำมาค้าขายหรือยัง ยังค่ะ สำเร็จเมื่อไหร่บอกผม ผมมีสถานที่ให้คุณนำเสื้อผ้าจากแบรนด์ของคุณออกจำหน่าย ที่จะได้ขายทั้งปลีกและส่ง อย่าบอกนะคะ ว่าคุณเป็นเจ้าของตลาด หรือว่าศูนย์การค้าแบบเดียวกับฟิวเจอร์มาบุญครองสยามพารากอนหรือเปล่าคะ พิมรพัฒน์เริ่มสนใจ ไม่ได้คิดถึงตนเองมากไปกว่ายาดา ถ้าหากผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของศูนย์การค้าจริง สถานความงามของยาดา ก็น่าจะขึ้นห้างได้แบบเดียวกับสถาบันความงามอื่น ที่มีชื่อเสียงติดปากและคุ้นหูจากการโฆษณาผ่านสื่อ และดารานักแสดงชื่อดังของเมืองไทยเป็นพรีเซนเตอร์ ผมไม่ใช่เจ้าของศูนย์การค้าหรอกครับ ชายหนุ่มปฏิเสธ แล้วคุณทำงานอะไรคะ หรือว่าเป็นอาจารย์ ทำไมถึงคิดว่าผมเป็นอาจารย์ครับ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ จะให้พูดตรงๆหรือเปล่าคะ พิมพ์ถามเขาพยักหน้า ไม่ทราบค่ะ หล่อนลดเลี้ยวเคี้ยวลงคูไปซะดื้ออย่างนั้น ฝนหยุดตกแล้วค่ะ พิมรพัฒน์พูดกับผู้ชายที่ขอให้หล่อนเรียกเขาว่า อาเล้ง เมื่อออกจากห้องอาหาร จะให้ไปส่งหรือเปล่าคะ หญิงสาวถามอย่างคนใจดีที่มีน้ำใจ ทว่าอีกฝ่ายปฏิเสธ บอกอีกสักครู่จะมีคนมารับ เขาพูดไม่ทันขาดคำ เบนซ์คันนั้นแล่นมาจอด ฝนหยุดตก คนรถรีบลงมาเปิดประตูให้ ภาพที่เห็นทำให้พิมรพัฒน์อึ้ง รถคันนั้นแล่นออกไปแล้ว หล่อนลงไปที่รถของตนเอง ขับออกไปอย่างมึนงง ผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ คนของเขาจึงดูนอบน้อมราวกับเขาเป็นเจ้าใหญ่นายโตก็ไม่ปาน แต่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ลูกน้องกับนายจ้างนี่นา จบ ตอนที่สาม